สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนนี้ค่ะธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลย มาดูกันค่ะว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ธาตุดิน 9 เหรียญ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ คุณอาจจะอยู่คนเดียวนะคะ โฟกัสเรื่องการงานการเงินนะ พึงพอใจกับชีวิตนะคะนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็เป็นอะไรที่แบบมั่งคั่งมากๆ ไพ่9เหรียญเนาะ อยู่ในจุดที่ มีความภาคภูมิใจ ในชีวิตของตัวเองนะคะ คุณอาจจะเก็บตัวนะคะ ชอบอยู่ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติหรือว่าอยู่กับตัวเองเยอะเหมือนกันนะในช่วงนี้ แล้วก็ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทขึ้นมา คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ ต่างภาษานะคะ หรือว่าพลังงานของคนเก่าๆก็ได้นะ ไพ่6เหรียญจะมีคนสนับสนุนคุณ support คุณนะคะ นะ หรือคุณมีโอกาสได้ไปทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ในช่วงนี้มีการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะเริ่มบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูซิความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ The World นะคะ Wheel of Fortune ความรักเป็นอย่างไรคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนที่ เขาอาจจะหายไปจากชีวิตคุณหรือคนเก่าๆที่จบกันไปแล้วก็ได้นะ คนคนนี้ยังยึดติดอยู่กับคุณนะคะ หรือคุณเองก็อาจจะยังรอเขาอยู่ได้เหมือนกันนะคะ เขาเป็นชาวต่างชาติได้ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ เป็นชาววันเสาร์วันพฤหัสนะคะ หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ย อย่างที่บอกว่ายังยึดติดอยู่กับคุณ ยังไม่ไปไหนจากคุณ แล้วก็เขายังคิดวนๆซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เขาเกิดการคิดนะคะ เกิดการได้ ตื่นรู้บางอย่างแล้วด้วยนะเนี่ย พลังงานไพ่เดอะสตาร์ค่ะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ คุณหรือเขาก็ได้ หรือว่าเป็น ไพ่แห่งความหวังเนาะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขายัง อยากกลับมาในชีวิตของคุณ แล้วเขาก็ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆ บางคนเป็นใน ลักษณะของคนคุยนะคะ หรือเจอกันผ่าน งานสังคม งานเลี้ยง งานสังสรรค์ต่างๆนะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ Emperor นะคะ พลังงานของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ แล้วก็ ชาวราศีกุมขึ้นมา นกมองว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบอาจจะห่างหายกันไปนะคะ หรือเป็นคนเก่าในชีวิตของกันและกันเนี่ย มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะได้กลับมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ หรือถึงขั้นปรับความเข้าใจแล้วก็เยียวยาความรู้สึกกันเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ไพ่6ถ้วยนะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ ต่างกัน 3 ปี 4 ปี 6 ปีขึ้นไปได้นะคะ หรือคุณเกี่ยวข้องกับ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือคนที่แบบ ทำงานเกี่ยวกับการเมืองก็ได้ คนที่ดูมีมาดมีฟอร์มเนาะ นกมองว่าคนคนนี้เขายังไม่ไปไหนจากคุณจริงๆ แล้วก็ยังมีความรักความคิดถึงความผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับ ธาตุดินหน่อยนะคะ Knight of Swords คือนกมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะพยายามที่จะเดินหน้าแหละ หรือว่าตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะ ตัดใจได้นะคะ move on ได้แต่จริงๆเขาทำไม่ได้เนาะ เขาไม่สามารถที่จะไปไหนจากคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาน่าจะแบบตัดสินใจที่จะเข้าหาคุณนะคะ เขาทนความอึดอัดทน ความรู้สึกของเขาไม่ไหวนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ ก็มีพลังงานของชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไร นกมองว่าเขายังรู้สึกกับคุณมากๆแหละนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้อาจจะเดินทางบ่อยนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางนะคะ เก่งในเรื่องของงาน มีเสน่ห์นะคะ หล่อสวยก็ได้เนาะ เขาจะมางอมาตามคุณจริงๆนะ เพราะว่าการที่เขาไม่มีคุณอะก็เหมือนกับสภาพ จิตใจความรู้สึกของเขาก็ไม่ได้ดีนักนะคะ เขาก็แย่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะแบบ ทนได้ไม่นานนะคะ เขาก็ต้อง action บางสิ่งบางอย่างกับคุณ โดยการเข้าหาหรือว่าแบบติดต่อสื่อสาร มาหาคุณเพื่อที่จะเคลียร์ใจกับคุณนั่นเองนะคะเนาะ หรือเขาได้ความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างในใจเขาแล้วก็ได้นะ ว่าเขาจะเอายังไงต่อ หรือว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ สองดาบนะ คนคนนี้เขาอาจจะเคยไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเขาดูสับสนดูไม่เลือกนะคะ หรือไม่แน่ใจใน ความรักระหว่างคุณและเขาก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของอุปสรรคนะคะ ทำให้ถอดใจกันไป หรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนาะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ พลังงานของ ที่ปรึกษานะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตราด้านบัญชีนะคะ ราชการก็ได้ ขอดู action ของเขาหน่อยค่ะ Knight ถือคทานกมองว่าคนคนนี้เขากำลังจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้ด้วยนะคะ นะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้บางคนคือไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาอาจจะยังรักอิสระมากๆนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมสำหรับความสัมพันธ์นี้ เขายังชอบการเดินทาง การใช้ชีวิตแบบ ยังไม่ได้ยึดติดอยู่กับใคร ยังไม่อยากพัฒนากับใครอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะยังเดินทางท่องเที่ยวเดินทางทำงานอยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ สามไม้เนาะ นกมองว่าเขารอจังหวะเวลาที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขายังคาดหวังนะ แล้วก็ยังจะกลับมาคืนดีกับคุณ การติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ จะมาเร็วๆนี้ มาดูสิคะ แล้ว action ของเขาเป็นยังไงคะ ก็คือเขายังคิดถึงคุณแหละนะคะ นกมองว่ายังไงเขาก็จะกลับมาเนาะ action ของเขานะคะ จะได้กลับมาพูดคุยเคลียร์ใจนะคะ คืนดีแล้วก็ไปต่อกันนะ เป็นการมาที่ดูแบบ มีความหวังนะ การมาครั้งนี้นะคะ ให้สามไม้เขาน่าจะมี แผน ในอนาคตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาแน่ๆนะคะ ในการมาครั้งนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าเจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกัน มาดูนะคะว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับความรักของคุณ ให้ Chariot นะคะ นักเดินทางสายสุขภาพนะคะ คนที่ชอบความเร็วนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ งานช่างวิศวกรต่างๆก็ได้ ขอดูแนวโน้มให้สรุปนะคะ นกเห็นว่าคนคนนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณ บางคนเกี่ยวข้องกับคนไกล นะ มีเกณฑ์สูงมากว่าเขากำลังคิดวางแผนที่จะมาเจอคุณนะคะ หรือทำงาน หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยนะ มีเรื่องของระยะทางระยะห่างก็ได้เนาะ แนวโน้มก็คือคนคนนี้เขา เขาจะมาเจอคุณนะคะ จะกลับมาแหละ เพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้นะ นกมองว่าเขาดูเป็นคน friendly นะคะ มีเสน่ห์นะ หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย ให้ชาวธาตุน้ำขึ้นมานะคะ กรกฎพิจิกมีนธนูนะคะ นกมองว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เขาจะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้น ให้6ถ้วยนกว่าได้กลับมาคืนดีแหละนะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขาดูลันลาดูเป็นคนแบบเจ้าสำราญนะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใครนะ ก็อาจจะเป็นเพราะนะคะไพ่10ดาบเนี่ยเขากลัวความเจ็บปวดเหมือนกัน เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนกับความกลัวหรือว่าบาดแผลในอดีตของเขาอะทำให้เขาทำแบบนั้นกับคุณก็ได้นะคะ นกมองว่าบางคนเนี่ยคืออยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจนหรือคนคุยเนาะ แต่แน่นอนนะคะ การกลับมาครั้งนี้ก็น่าจะมีการแบบ คอมมิตเมนต์นะคะนะ พันธสัญญาอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ สถานะต่างๆเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็น่าจะแบบ รู้แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ ในบางกรณีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆฝั่งเขาที่ยังส่งผลในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ที่ทำให้ทุกอย่างมันไม่มีความคืบหน้าหรือว่าไม่ได้ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเขามีคนเก่าก็ถึงเวลาที่เขาจบแล้วนะคะ จบแล้วจริงๆเนาะ เป็นการยุตินะจบจริงๆนะคะ เขาจะเคลียร์ เขาจะจัดการเรื่องราวของเขานะคะ ให้เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ